สวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผม SY นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม อ่า
Sausage Man.
ครับตามนั้นนะครับ หรือชื่อภาษาไทยที่เรียกว่า
คนไส้กรอก
ผมว่าชื่อภาษานี่แปลกๆนะ หรือไม่แปลกก็ไม่รู้ ก็ชื่อมันแปลแบบนั้นน่ะ แน่นอนว่าเป็นเกมที่น่ารักน่ารักเหมาะกับคนน่ารักน่ารักอย่างเรานะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าเกมนี้คือเกมที่เอ่อผมเจอใน TikTok มาเยอะก็เลย หาวิธีดาวน์โหลดนะครับ คือก็ไม่มีวิธีดาวน์โหลดใน Google หรอก Google เฮียแล้ว Play Store ดิ ก็โหลดตาม Google นะ หรือใครจะอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะสอนนะ คอมเมนต์มาได้ ดูท่าโดดดิ แล้วก็แม่งไส้กรอกจริงๆว่ะ ไส้กรอกมีอะไรก็ไม่รู้มาตรงหัว เคยกินปะ อร่อยอยู่นะ อร่อยนะเพื่อน โอ้โหเพื่อน ชุดเที่ยเลยวะนะ
二级警戒，发现异常，请全员前往指挥部集合。
ท่ามันกวนตีนน่ะสัส ดูท่า เชี่ย น่ารักชิบหายเลย
拒绝。
ดูท่าแต่ละคนนะ ดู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 มึงทำใครวะเนี่ย เอ่ออุ้ยชิบหายตกใจ
三级警戒，三级警戒，亚克迪斯号起飞，准备前往异常地区。
ขึ้นยาน เดี๋ยว กดสามทีเฮียอ่าไส้กรอกแมน แต่กูเสือกเล่นตัวผู้หญิง ไอ้สัสโคตรเข้ากูเลย เดโฟ หรือ ที ที โฟ นะครับ ชื่อในเกม กดเฮียชื่อแปลกๆ
建议前往彩虹神庙。三号脱离了队伍，建议前往蜂蜜谷。三号重新加入队伍，
ซึ่งผมก็ไม่รู้เฮียเลยตั้งค่า ไปตามเพื่อนวะ
一号脱离了队伍。
ไม่รู้ กูไม่รู้ไอ้สัตว์
建议前往海苔神殿。
โคตรน่ารักเลยกูเนี่ย น่ารักเกิน หยาบชิบหาย สัตว์ เอาว่าเพื่อนพาลงว่ะ ตรงไหนวะนะ ขึ้นเครื่องบิน เอ่อ ข้างหน้าคือตรงไหนวะ
建议前往海苔神殿。
หลุดจากเพื่อน
四号脱离了队伍。
ไปแล้ว ลงกี่คนวะ ไม่เห็นคนอื่นเลย ไส้กรอกบุกโลก กระเป๋ามา ปืนอะไรวะ หยิบปืนก่อนแล้วกัน อูซี่ เก็บของกดซาเลย ปืนอะไรวะน่ะ ขอยืมมาแล้วกัน ปืนอะไรวะ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว ขอกระสุนหน่อย จับอูซี่ดีกว่า ทอมสัน เดี๋ยว มีด มีด ไม่ใช่มีดละซ่อม แทงแม่ง ใครใครจะมา และเน็ตกูก็กากชิบหายไอ้เหี้ย เอ เค เอ็ม กระตุกจังวะ คูณสี่วะเก็บแล้วกันนะ เก็บก่อนละกัน กูจะไล่แดกไม่ให้หมดเลย ไอ อยู่ไหนกัน อุ๊ยของ ของแต่งปืน กระสุนไปเยอะๆ เดี๋ยวได้ยินเสียง เสียงมันฮอเลยสัตว์ บินแตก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  ไม้เบสบอลเอาไปทำไมวะ เกมไส้กรอกเขาใส่ไม้เบสบอลที่ไหน เขาใส่ซ่อมกันเดี๋ยวขากระแปด ยืมมาแล้วกัน เก็บของช้าจังวะเดี๋ยวใครยิงอะไร ใครยิงอะไรวะ เอ่อคูณสี่อยู่ไหนละ โอเคแม่งใส่ให้กูละ เจ็ดเคอะไรวะเนี่ยอุ้ย สัตว์มึงมาจากไหนเนี่ย ตกใจ นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงใครยิง มึงจะยิงทำไม ไปไป วิ่ง อย่ายิงเพื่อน เพื่อน นี่เอาเพื่อนยิงตาย ไอ้นี่ อี คนสองวะ วิ นึกว่ายิงกูไอ้เหี้ยตกใจ เพื่อนเรามาช่วยแล้วเพื่อน เจ็ด กูไม่ได้แดก แล้วกูจับคาก็แปะมาทำไมวะเนี่ย อะไรวะเก็บแม่ง อะไรไม่รู้ อะไรเก็บได้ก็เก็บ ขอกาก็แปะหน่อยกัน อุ้ยตรงนู้น ใช่ปะวะตาฝาด อืม ไม่ได้เล่น ไม่มีคนเลยเหรอวะเนี่ย แล้วเพื่อนก็ไม่แบ่งให้กูยิงเลย ยิงอะไรกันวะ ขอยิงหน่อยเถอะ อะไรวะ อะไรวะลูกบอล เดี๋ยวเหมือนได้ยินเสียง มานี่ ไปละ ข้างล่าง นี่ไง มานี่นอน เอา ยังไม่ได้จับเลย ดูเอ้ย หมดตีก่อน วิ เครื่องดูดสุกลา นึกพูดมีเรื่องแล้วกู กินเร็วอยู่นะวิ่งไปกินไป เดี๋ยวอะไรเนี่ย ตาแมน วิ สัตว์ คนนิ่งเลยกู มานี่ มานี่ อะไรวะ เก็บแม่ง มานี่ จะไปไหนมานี่ ไปไปไปเดี๋ยวพาไป สั่งเพื่อนมัน เราขอขโมยเด็กก่อน
标记目标点，发现敌人。标记目标点。
จะไปกิน เออลืมไปเรามีซ่อมนี่วะ
标记目标点。
เรามีซ่อมนี่วะ แทง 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 อืม แดกแม่งแดกแม่ง แดกแม่ง ขอหน่อยเถอะ วิตกกูตก โอ้สัตว์หลอกกูลง ไอ้เวน ลืมดูกระสุนเลยกระสุนหมด แปลกๆนะ
我这里有物资。
เดี๋ยว ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนเหี้ยเลย มั่วแล้วมึงอะมึงมั่วแล้ว อุ๊ย ใครโผล่ต่อหน้า ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรและโคตรโคตรโคตรไวเลยเหี้ย โอ้ย มันใส่ มานี่ ไปแล้ว ไปเร็ว อุ๊ย แป๊บนะ มีคนมา มีคนมา อุ๊ย คัก สัตว์กระตุกเกียร์เลยเนี่ย เอ้า น่าจะบอทเนี่ย แล้วกูก็สเปรย์คนมั่วเลย ทั้งทีมเหี้ย ตีคนเดียว ยิงคนเดียวเนี่ย แตกไปเจ็ด วู้ไปละ เดี๋ยว อะไรกลมๆ อะไรวะ เก็บแม่ง อะไรวะ แป๊บนะ มันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้ อุ้ย
标记信号枪。
อืม สัตว์ นอน รอพี่ด้วย มานี่ เดี๋ยว เสียงมันมีคนบินมา ไหนวะ ได้ยินเสียงไม่เห็น อยู่ไหนกันเอ่ย ไหนวะ ตก หล่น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  โทษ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  มานี่ มานี่ เดี๋ยวพาน้องเข้าวงดีกว่า วงมาละ ไปไปไป เก็บเห็ด จะไปไหนน้อง ไป ไปกับพี่ เดี๋ยวพี่จะพาเข้าวงเอง น่ารักกว่าไอ้สัส เกมเคียอะไรไม่เหมาะกับกูเลย ดูท่าวิ่ง โอ้โห อย่างเฟี้ยว อุ้มน้องไปด้วย วิ่งไปด้วย ไปไปไป เดี๋ยวพารอด อะไรบินมันอะ อะไรวะ ในแผนที่ก็ไม่มีเคียอะไรเลย ว่าซูเปอร์แมนบินไป ซูเปอร์แมน เอาน้อง เอาน้อง เก็บของกันแล้วกัน ขอใส่สโคปสองแล้วกัน อะไรเนี่ย เดี๋ยว กูทิ้งทำไม กูทิ้งทำไม เอ้ย ยิงของมั่วซั่ว แล้วนี่มันอะไรวะ เฮ้ย บอท ไอชิบหายบอท ตกใจหมด ถ้าเป็นคนกูตายหาตั้งนานแล้วนี่ เก็บ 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 อุ้ย กระเป๋าเต็มนี่ว่ะ เลโซนตก เลยว่า อุ้ย คงไปทางเลโซนอีก กูจะโดนเลโซนตายไหมเนี่ย ไม่นะ ไม่ตายสิ ขอขึ้นที่สูงแล้วกัน ไม่โดนระเบิดนะ ดูท่าโดด ทำไมต้องกิ้งด้วยวะ กิ้งขึ้นภูเขา โดดขึ้นภูเขา เหมือนกิ้งขึ้นภูเขาอะ เออ ยาน ยานอพอลโล มีปืนด้วย จะโดนยิงไหมวะ อู้ เจ๋ง ขอขึ้นหน่อยแล้วกัน มีมือด้วย ยานเชี่ยแล้วเนี่ย ไปแล้ว ไปแล้ว เอ เค หนึ่งสอง ไม่เอาแล้วกัน เราใส่คาแล้วกันตอนนี้ ทำไมกูใส่ไม่ได้วะเนี่ย เป็นควายเลยสัส
标记目标点。
นี่มันอะไร เปิดแม่ง แม่งทิ้งนี่วะ กูอ่านไม่ออก นั่นแหละครับ ความลับของผม ผมอ่านไม่ออก กูเก็บอะไรกูยังไม่รู้เลย คนบ้าอะไรเขาใส่ปืนตัวเองใส่ธนู คิดได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย สัตว์ประหลาด เยอะไปด้วย แม่งจะกัดกูไหมเนี่ย กูจะโดนกัดไหมวะ อ่า ขึ้นไปขี่หลังแม่ง ไส้ สวัสดีครับพี่ เหมือนมีอะไรไม่รู้บอก ว่าขี่ได้ สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีครับ ทำอะไรได้วะ สวัสดีครับ อืม เดี๋ยวใครยิงอะไรวะ มีแต่เพื่อนเรายิง ขอขีดนะครับ อุ๊ยฉัด มึงยิงกูเหรอ ยิงยิงกูเหรอบอท ชิบหาย สวัสดีครับพี่ พี่ครับ พี่ครับเห็นผมไหมครับพี่ ดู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 เธอทำ แม่งจะเหยียบกูไหมวะ อุ๊ยชิบหายแม่งเหยียบ อุ๊ย เอาว่ามึงจะเอาเป้าสัตว์ นะ หาเรื่องกูเหรอ หาเรื่องกูเหรอ นี่กูมีเลเซอร์ กูคือซูเปอร์แมนสัตว์เรื่องคนละเรื่องละ อืมแม่งไม่ตายสัตว์ ตายมึงตาย มึงตาย ตาย ตัวระเบิดเลย อุ้ยใครยิงสัตว์ยิงควายเลยแหละ กูก็ซาดไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ ขอของหน่อยแล้วกัน เหมือนยินเสียงปืน อุ้ยสัตว์กระตุก เออวงล็อกด้วย อะไรวะ อุ้ยชิบหายตกใจ ตกใจหมดเหี้ย อะไรไม่รู้ จู่ๆกูก็บินได้ อะไรวะ อะไรวะเฮ้ยเห็ด เห็ด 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 ยิงเลย แดกน้ำแล้วกัน ยานอพอลโล อะไรวะนะไม่รู้ไปละ ไปก่อนนะ วิ่งวิ่งแบบพี่ตูน คราวนี้ไส้กรอกวิ่งนะครับ เกมเหี้ยอะไรไม่รู้ซื้อไส้กรอก ไส้กรอกแมน ขอเรียกเกมเป็นเลยเกมไส้กรอกแมน เนี่ยวะ ไม่มีคนว่ะ เสียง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  หมายคนปะเนี่ย เหมือนมีใครยิงแถวนั้นวะ เพื่อเรายิงใครไม่รู้ จอสิเพนยานาบาปิสิบาบา มานี่ไลออนคิงยาอุ้ย ไม่ตายก่อน ก็อยู่บนภูเขาเลย กูจะตายหามเนี่ยอะไรวะน่ะ อะไรวะ อะไรวะ ไปดูแป๊บ นี่คืออะไรวะ หึ หึ อุ้ยปาได้ระเบิดปะวะ เอ้าไอสัตว์ เน็ตกูอีกชิบหายอุ้ยใครยิงกู สัตว์มันควยเลย อ๋อ อุ้ยคนคนคน สัตว์กูก็ค่อยๆสมิบเปมั่วเลย เพื่อน เออ สักทีเยอะ สลีดเลยกู นะที่มันยาวงโคตรไกลเลย นี่อะไรวะ เหมือนบ้องอะไรสักอย่าง อ๋อปืนใหญ่ ใช้ได้ด้วย มีใครปะวะ ขอเล่นหน่อยแล้วกัน อืมไปไหนดีวะ ถ้าเราไปแบบนี้ล่ะ อุ้ยสูงได้วะ ไป ปู โอ้โหกูกู กูตกตายไหมเนี่ยไอสัตว์ บุ้ม ไอ้แม่ นี่คืออะไรวะกูยังไม่รู้เลย ไป ไปละ หืม อะไรวะกดดูดิ เอ่อ อุ๊ย วาร์ปได้วะ ใครมันยิงเลยวะ อี คากูหยิบมากูยังไม่ได้ไซส์เลยเนี่ย ยิงอะไรเพื่อน กับข้าวอย่างนี้แม่งอันตรายวะ ขึ้นที่สูง เหลือแปดคน อืม น่าเสียเนี่ยอะไรวะน่ะอ๋อศพ นึกว่าคน แล้วเขาไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ตกใจนึกว่าใคร อะไรวะ อะไรสีแดงบนแผนที่ ไอ้ดอกมาอุ้ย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  ห้าวมึงอะฮะฮะฮะ ไอ้บอดเวน เย่โดนเพื่อนลาด เพื่อนมันเย่เพื่อน เต็มสัวเพื่อนแม่ง กดกดตีน อะไรมองอะไรฮะฮะมองอะไร เพราะว่า ไอ้สัตว์กูก็มีเหี้ย นี่ นี่ไม่อุ้ยชิบหายอุ้ยอุ้ยอุ้ยสุด เจ้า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  เฮ้ยเจ้าใครยิงอะไร เจ้ากูยังเห็นคนเลยเหี้ย ใจเย็นขอไอ้ดอกก่อน มีอะไรบ้างวะ อุ้ยก่อซ่าก่อซ่าเอ้า น่าใส่กูยังไม่ได้ยิงเลย ก่อซ่า ก่อซ่า ที่หนึ่งหลอมหลอม โอ้โหแต่ละคนกูเพิ่งเล่นไอ้สัตว์ damage หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ค่าสิบห้าเลยวะกู เพิ่งรู้ว่าค่าสิบห้า วิกูกดตัวไหนออกวะตัวนี้โอเค กูก็อ่านไม่ออกด้วยภาษาจีน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บายครับซูเปอร์แมนควายเลยสัตว์พูดให้ถูกด้วยเหี้ยสไปเดอร์แมนต่างหาก